คนถ่ายรูปโกรธสุดๆเลย ครับ
มาทำอะไรไว้มาบอกสิ มันคืออะไร มันคืออะไร ทดลองอะไร ทดลองอะไรบอกก่อน
ทดลองอะไรก็แค่ผสม
แล้วทำไมมาทำตรงนี้อ่ะ
ก็นี่โฟมอ่ะ
แล้วมันเปียกอ่ะมันเปียกลงข้างล่างด้วยนะ
ลงข้างล่าง
ลองรื้อดูสิอ่ะทำไงเนี่ยต้องทิ้งหมดเลยเนี่ย ไม่เหลือแล้วเนี่ยใช่เอาบอกดูสิเอาออกดูสิ
ทิ้งหมดเลย
ไอหมอกได้เล่นด้วยไหม
เล่นครับ
ก็ได้เล่นด้วย
ทั้งคู่เลย ดู นั่นเปียกหมด ทำไงดูเนี่ยน่ะ
เราจะถ่ายทำไมเนี่ย
ส่งไปให้ย่าดูเลย
ไม่
ซนมาก
ไม่ไม่ไม่
เก็บเดี๋ยวนี้ ทำอะไรกันครับ
เก็บของครับ
ทำไมโดนเก็บของหรือสมดอย่างนี้ล่ะครับ
ก็เพราะว่า
เข้ามาสิ
คนถ่ายรูป
มาแล้ว
คนถ่ายรูปโกรธสุดๆเลย
<laughs> เพราะว่าคนถ่ายวิดีโอโกรธสุดๆโกรธเรื่องอะไรออกมา วันใหม่
เก็บของข้างในนี้
ฮะ โดนทำโทษเลยหรือไงเปื้อนไปหมด รับผิดไหม
รับ
ทำอีกไหม
ไม่
จริงนะ